แสงตะเวนจ้าน้องยืนกันน้ำตาลมเมา รักเธอไปสดสาวฮักเฮาบอกคือเก่าแล้ว อายของเขามายืนแนกท่าถ่ายรูปบ้านแถวน้องลอยเอือใจ ย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา หาแต้มบอกลา กัน เดินทางสวัสดิภาพทุกคนด้วยนะจ๊ะ บาย ขอบคุณค่ะ อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามฟ้าเมื่อนี้เพื่อน้ำตาแสงอาทิตย์สองแม่น้ำโขงเววา สาวโขงเจียมวันนี้คนรักลา ยืนเทิงฟ้าเหมือนแดงลาลอย พี่ไม่จอยบ่สมรอ คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยในว่าสิหาแต่ภาพเขียนสีบนลมหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น คือคอยตาบอกวิวอยู่ฟ้าแสงขึ้นงามเด่นเป็นยามคนหาวันเจ้าอยู่ใจนั่นดอกไม้มีไม้ควงแขนเอินมาแฟนมันกันเลิกลาคนมาหาน้ำตาย้อยหลังเขาหวังที่ลงมาสมน้องหาแท้ ตาวันแดงหัวรักวันใหม่ หาแต้มสดใส มองไกล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้ห่างหายถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มฟ้าเห็นไหมบักหน้านายแต่ดอใจยังอายหมดความหมายคือหมอกคือแสงความหมายอ่อนแรงมันลาลอยทางใจ ภาพจะติดตามพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปผมอยู่โค้งกันแล้วไปน้ำตาไหลหอนยาวยาวเจ้าแม่เจ้า ลมหนาวตั้งหัวใจ ลมหนาวตั้งหัวใจตั้งงานความคิดเรื่องก็เรื่องอายบ่อยู่เธอผู้ไม่ควรเจ้าเจ้าดาวคอยเต็มที่กันเป็นคนกอดกันแล้วให้ลมบนหูยืนเคียงคู่เจ้าพี่บัญชาชายจะยังจะนำโลกได้ คนแห่งพาบาไกล เจ็บหลาย มาฟังฟังตามจ้า ไปกันต่อได้รอบนี้กันแล้วกันนะคะเด้อ เฮ้เฮ้ มีเอวใส่เอวเด้อแม่เด้อ เฮ้เฮ้ ผู้บ่าวฟังลำขอถามสามคำสิได้บ่กินข้าวกับยังจะรูปล้อเราคักเราแน่บ่ต่อแล้ว เพื่อนคือมัวแต่ข้างไว้ที่ด้วยลิ้นน้ำเมาไอ้นางฟังลำบับเกียบเรียบร้อยต่างกันกับเขาหรือหากแม่แม่กระเจ้าบักบ่าวฟังลำเป็นหนึ่งในล้านนี่ล่ะใช่เลยบ่เคยพอบ่เคยเห็นใจเต้นนาลาแขนขาอ่อนพออยู่ทั้งหานพวกพี่น้ำพามาสบสายตาแลคุยกันดา มักเมาฟังลำอยากเชิญไปนำแค่รอยยิ้มหวานถ้าอยากเมาลำคาญออนไลน์ได้บ่ติดต่อเปิดทางเรื่องว่าผู้ชายยังเป็นกระเทยไปเบิดแล้วสาวหมอลำจังได้แนวใจดีหลบดอกข้าบ่พาสางลำสอดแจงยังขับรถต่อขอบคุณเลี้ยงทางลำแข่งพบขอจบจะยังเป็นจังกะสร้างมีอายุเคียงข้างยามลำเมื่อยที่ได้หัวเราะเตรียมตัวจะด้านขวาจ้า ฟังแล้วพออีโหลเด้พี่ฟังแล้วพี่อีหลีเด้พอจีเด้บอกขอลำตามคำฟังเบาฟังลำไปน้ำในบ่ผู้โทษติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจะสีกันเบียแล้วแต่รอบอกมาได้เราไกลจะเกิดตอนติดตามเกินในใจมาสอน ใส่เป็นตอนตามหัวตามหัวบักเบาฟังลำอยากที่ขอไปน้ำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีไม่ได้ปานจะรวดรอจองไว้ว่า อยากแกงไปเมื่อเห็นอายเขามาไปยิ้มมาพานน้องรับอยู่ทั้งงานจะเสียอายไปหัวใจ เจอ เอียงกันจ้า เจอคนใจไปไผมาแย่หัวรองจองก่อนเจอคนใจไปไผมาแย่หัวรองจองก่อนมาฟังลำไหลเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแน่แน่นอนฟังแล้วพอที่หล่อเด้พี่ฟังแล้วพี่อีหลีเด้พอจีเด้บอกขอลำฟังคำฟังเบาฟังลำไปน้ำได้บ่โนติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจะสีกันปีแล้วแต่รอบอกอะไรดอกไก่จะเกิดสติตามเคยดาวใช้มาสอน ใส่สอนหน้าเมื่อตามหัวมักบ่าวฟังลำอยากที่ขอไปน้ำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีไม่ได้ปานจะรวดรอจองไม่หวานอยากแกงไปเมื่อเห็นอายเขามาไปยิ้มมาพานน้องลำอยู่ทั้งงานอย่าเสียอายไป หัวใจแลกเจอ อีกรอบหนึงค่ะ เจอคนใจค่อยๆมาแย่งขอร้องเจ้าก่อนเจอคนใจค่อยๆมาแย่งขอร้องเจ้าก่อนบางคนละบ่ได้เอาแน่นอนที่รอตายแท้แน่นอนมักแท้หอยที่รอเอสิฮอนแนวพี่อีหลีได้บ่จีบได้บ่ขอถามสามคำจีบได้บ่ขอถามสามคำมักบ่าวฟังลำอีหลีเด้อ เอาเชิญ เสียงปรบมือสวดสวดค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะคะผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งกันละกันนะคะเด้อ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวส่งต่อให้กับทีมงานเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็ให้ลาลองบ่
ขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งด้วยกันแล้วกันขอบคุณทีมงานธนาพรขอบคุณบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋ง พี่น้องทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับผม
กลับกันวันไหน กลับกันเมื่อใด